พญานาคนะ กาละ นาคนะ ได้เนรมิตรูปเหมือนนะ เหมือนนะ แทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ก็คือพระองค์อยากจะเห็นนะ พอเห็นแล้วก็เกิดศรัทธานะเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนาก็ได้ สร้างพุทธรูปเตรียมนะรูปเหมือนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังนั้นในช่วงต่อไปญาติโยมคณะครูบาอาจารย์ก็พร้อมกันเป็นส่วนมากก็จะได้ นิมนต์พระอาจารย์ได้เป็นต้นเสียงในการนำบูชาสักการะ ต่อไป
ต่อไปก็ขอเราท่านทั้งหลายตั้งจิตตั้งใจ น้อมบูชาสักการะพระเจดีย์ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลาย ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมการังกะโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระอริยสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่ง ขอกราบนอบน้อมบูชาพระคุณ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงเสียสละ สั่งสมบารมีนับชาติมิถ้วน ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ประกาศธรรมเครื่องนำออกจากทุกข์ พร้อมทั้งกราบพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ขอนอบน้อมบูชาด้วยเสียงเกล้า แด่พระบรมสารีริกธาตุ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งประดิษฐานอยู่ ณสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ อันเป็นบริโภคเจดีย์ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงประทับนั่งใช้สอย องค์พระพุทธปฏิมา อันเป็นอุเทสิกะเจดีย์ เจาะจงพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลาย มีดอกไม้และของหอมเป็นต้น และด้วยการปฏิบัติ อันมุ่งตรงต่อโลกุตตรธรรม ขอกุศลผลบุญ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญร่วมกันในวันนี้ จงเป็นปัจจัย ให้ได้บรรลุถึง ซึ่งพระนิพพานเทอญ สาธุ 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 ต่อไปเราจะได้ประทักษิณพระเจดีย์สามรอบ พร้อมทั้งกล่าวสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวน โนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธา วมโนสานังพุทโธภะคะวาติสวากขา ภะคะวตาธัมโมสันทิติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก ปัจจตังเวทิตาโพ วินโยเหินติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง อุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปัน สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติ จตาริปุริสยุคานิอาถปุริสปุคลาเอง สาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินาย อัญชเลกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโล ส ติติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทธ จรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัม วมโนสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัม สันติติโก กาลิโก เอ หิปัสสิโก ปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพ เวน ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุจุปฏิปันโนภะคะวะโต วกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโต วกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต วกสังโฆ ยติทังจาตาริปุริสยุคา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนาย ทักขินายโย อัญชเลกรณิโย อนุตตรังปุญ เกตังโลกาส ติชยันโตโพธิยาโมเลสัง นันทิวัฒโน เอวังตวังวิจโย โหหิชยาสุชยมังคลอปราชิตปาลังเกสิเสปทวิป คเรอภิเสก สัพพพุทธานังอาคัม ปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหง สุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรม วาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโน มังปเนเทเตปทาขินาปทาขินานิกตวัง ตาเท ปทาคิเนชยันโตโพธิยามโม เลง นางนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโย โหหิชยังอปลาชิตปาลังเก เสเสปทวิป คเรอภิเสก พระพุทธานังอาคัมปะโตปโมทติสุนาคา สุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโน โตจะสุเยตังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวา กัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมปเนติเตปทาขินาปทาขินานิกตวานาล ตาเต ปทาคิเนชยันโตโพธิยามโหเลสัง กันโน เอวังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมังคะเลอปะ เจตปะลังเก สิเสปทวิป คเรอภิเสก สัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนัข สุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโห เยตังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทัง ปะทาขินังมโนกรรมังปะเนเทียน ปะทาขินาปะทาขินานิกตวานลพันตาเท ปะทากิเนนาทิเมสรณังอัญญังโพโธเม จยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอ นะสัจวาเจนะ ตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวะ เอเตนะสัจวาเจนะโห ตุ จยมังคลัง สาธุสาธุสาธุ
ต่อไปก็ขอให้เราท่านทั้งหลายตั้งจิตตั้งใจ น้อมระลึกนึกถึงบุญกุศลที่เราได้กระทำแล้ว อุทิศให้กับญาติทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนบุญ
ส่วนบุญ
อันเกิดจากการบูชาสักการะ
จากการบูชาสักการะ
พระบรมสารีริกธาตุ
สารีริกธาตุ
ต้นพระศรีมหาโพธิ์
ต้นพระศรีมหาโพธิ์
และองค์พระพุทธปฏิมา
และ พระพุทธปฏิมา
และบุญอันเป็นไปในทาน
และบุญนั้นเป็นไปในทาน
ศีลและภาวนา
และภาวนา
ที่ได้บำเพ็ญไว้ดีแล้ว
ที่ได้บำเพ็ญไว้ดีแล้ว
ให้แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
ให้แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
ทั้งในอดีตชาติก็ดี
ทั้งในอดีตชาติก็ดี
ปัจจุบันชาตินี้ก็ดี
ปัจจุบันชาตินี้ก็ดี
พร้อมด้วยเทวดาทั้งหลาย
พร้อมด้วยเทวดาทั้งหลาย
ที่ปกปักรักษา
ที่ปกปักรักษา
อยู่ณบริเวณสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้
อยู่ณบริเวณสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้
พร้อมทั้งท้าวสักกะเทวราช
พร้อมทั้งท้าวสักกะเทวราช
ท้าวจาตุมหาราชิกา
ท้าวจาตุมหาราชิกา
พญายมราช
ราช
สรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่าใด
สรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่าใด
สามารถหยั่งรู้ในส่วนกุศล
สามารถหยั่งรู้ในส่วนกุศล
ที่ข้าพเจ้าอุทิศให้แล้วนี้
ที่ข้าพเจ้าอุทิศให้แล้วนี้
โปรดมีจิตโสมนัสยินดี
โปรดมีจิตโสมนัสยินดี
ร่วมอนุโมทนา
ร่วมอนุโมทนา
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
เป็นผู้มีศรัทธา
เป็นผู้มีศรัทธา
ถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่ง
ถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่ง
และอบรมไตรสิกขา
และอบรมไตรสิกขา
เพื่อความพ้นไปจากวัฏฏทุกข์
เพื่อความพ้นไปจากวัฏทุกข์
เช่นเดียวกับข้าพเจ้าด้วยเทอญ
เช่นเดียว
สาธุสาธุสาธุ ต่อไปก็กราบพระรัตนตรัยขอขมาพระรัตนตรัยนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ กายเยนะวาจายะวเจตสาวาพุทเทกุกัมมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคันหตุอัจยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวะพุทเท สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ กายเยนะวาจายะวเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหตุอัจยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวะธัมเม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กายเยนะวาจายะวเจตสาวาสังเคกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหตุอัจยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวะสังเค สาธุสาธุสาธุ ก็ขอให้บุญกุศลที่ครูบาอาจารย์เพื่อนสาธมิกทุกรูปทุกท่านตลอดทั้งญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ได้บำเพ็ญไว้ดีเหล่านี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราท่านทั้งหลาย ได้มีโอกาสประพฤติปฏิบัติธรรมสะดวกและเมื่อใดก็ตามที่ปัญญาบารมีของแต่ละรูปแต่ละท่านบริบูรณ์พร้อมมูลแล้ว ก็ขอให้มีโอกาสบรรลุมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้ด้วยกันทุกรูปทุกท่านเทอญ สาธุสาธุสาธุ